When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
เขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปกระจาย เขียนเป็นไหมเนี่ย รูปกระจายหมายถึงการเขียนตัวเลขโดดแต่ละตัว อยู่ในรูปของบวก นะคะ โดดแต่ละตัว จะนำมาบวกกันมีค่าประจำหลัก เราเรียกรูปกระจายว่าการเขียนจำนวนอยู่ในรูปของผลบวกผลบวกของใคร ของตัวเลขโดดคูณค่าประจำหลัก ผลบวกของผลคูณเลขโดดคูณค่าประจำหลัก เช่นตัวนี้ ศูนย์ไม่ต้องเขียนถูกไหมคะ เริ่มเขียนตัวเลขโดดเพราะว่าศูนย์คูณค่าประจำหลักศูนย์คูณอะไรแล้วก็เอาไปบวกมันก็จะได้ตัวเดิม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสามคูณสิบยกกำลัง ลบหนึ่งดีมากค่ะบวก ห้าคูณสิบยกกำลัง ลบสอง นี้คือการเขียนรูปกระจายของตัวเลขที่เป็นทศนิยมเน้นทศนิยมเป็นหลักเลยนะคะ แต่ถามว่าในกรณีจำนวนเต็มนักเรียนเขียนรูปกระจายเป็นไหมเป็นนะ ไม่ใช่เขียนไม่เป็นเขียนเป็นด้วยนะคะอ่ะโดดไปหน่อย ไปดูข้อหกครูโดดไปนะอันนี้เป็นตัวอย่างแบบฝึกนะคะ ข้อหก อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านว่า สิบหกจุด หนึ่งสองสี่ นะการอ่านตัวเลขที่เป็นทศนิยมนั้นจะอ่านเรียงตำแหน่งหนึ่ง สอง สามไปเลย นะ อ่านเป็นเลขโดดเลขโดดเลยนะคะแต่ถ้าอ่านหน้าจุดทศนิยมถือเป็นจำนวนเต็ม ในกรณีการเขียนแบบนี้เรียกว่าเป็นทศนิยมทศนิยมตัวนี้อยู่ในรูปอะไรอยู่ในรูปจำนวนเต็มสิบหกบวกกับส่วนที่เป็นทศนิยมคือ ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่ เขียนรวมเลยเรียงกัน อันนี้เป็นข้อตกลงเป็นเรื่องเก่าที่เคยเรียนมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าตาแบบนี้เป็นส่วนที่เป็นจำนวนเต็มคือสิบหก ส่วนที่เป็นทศนิยมคือ หนึ่ง สอง สี่ที่เป็นจุดทศนิยมนั่นเองเอามาเขียนรวมกันเราเรียกทั้งหมดนี้เป็นทศนิยมนะคะ เขียนแทนอยู่ในรูปสิบหกบวกกับส่วนที่เป็นทศนิยมคือ ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่ อ่ะไปดูเขียนรูปกระจายเขียนยังไง ก็ต้องเขียนทีละตัวทีละตัวตัวเลขโดดก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้าตัวตอนนี้คือมีหนึ่งมีหก มีหนึ่งมีสองมีสี่เขียนกันตามนี้อ่านว่า สิบหกจุดหนึ่งสองสี่ นี่อ่านตามภาษาคณิตศาสตร์เลย เพราะฉะนั้นถ้าเขียนรูปการกระจายก็จะบอกว่าตัวเลขแต่ละตัวที่นักเรียนเห็นนั้นมีค่าประจำหลักเป็นอะไรเพราะนั้นก็ต้องเขียนตัวเลขโดดนี้คูณอยู่กับค่าประจำหลักแล้วนำมาบวกกันเรียกว่ารูปกระจายนะครูเขียนตัวแรกเลยนะคะ หนึ่งตัวนี้ อยู่หลักสิบเพราะนั้นคูณสิบยกกำลังหนึ่งถูกไหมคะ คูณสิบกำลังหนึ่งนะคะ ชี้กำลังหนึ่งตัวนี้ไม่เขียนก็ได้ แต่ครูเขียนไปก่อนนะบวก หก เป็นหลักหน่วยคูณสิบยกกำลัง คูณสิบกำลังศูนย์ นักเรียนดูตัวเลขไล่มาเลยนะบวก หนึ่งที่เริ่มเป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่งตัวนี้ หนึ่งคูณสิบยกกำลัง ลบหนึ่ง เริ่มดูตัวเลขนะมันจะไล่มาตั้งแต่หนึ่งศูนย์ลบหนึ่งเลขชี้กำลัง ต่อไปตำแหน่งสองบวกสองคูณสิบยกกำลัง ลบสอง บวก ทศนิยมตำแหน่งสามคือสี่ สี่คูณสิบยกกำลัง ลบสาม เพราะฉะนั้นค่าประจำหลักของตัวเลข ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็มไม่ว่าจะอยู่ในรูปทศนิยม นักเรียนต้องสามารถบอกค่าของมันได้นั่นเอง นะไม่ใช่ว่าฉันมีเงินหนึ่งบาท มีเท่ากับฉันเลยฉันมีจุดหนึ่งบาท เห็นตัวเลขเหมือนกันไง ฉันมีเงินสามบาทอ๋อฉันมีจุดสามบาท เท่ากันอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะครูบอกแล้วว่าเลขโดดแต่ละตัวนั้น ไปวางตรงไหนไม่ได้แปลว่ามีค่าเท่ากันนะมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่นำไปวางในตำแหน่งนะคะ อ้าวต่อไป ข้อสอง จงหาว่าแปดในแต่ละตัวนั้น มีค่าประจำหลักเท่าไรอ่ะไปดูนี่ตัวอย่างแบบฝึกนะครูให้ไว้สองข้อนะคะต่อไปไปดูข้อสอง เขาบอกว่า จงหาว่าเลขแปดแต่ละตัว มีค่าประจำหลักเป็นอะไร อ่ะลงไปดูแปดตัวแรกเลย ในข้อสองจะมีอยู่ทั้งหมดหกข้อย่อย หกข้อย่อยเหมือนกัน แปดตัวนี้มีค่าประจำหลักเป็นอะไรนักเรียน แปดตัวนี้มีค่าประจำหลักเป็นอะไร แปด ตัวนี้มีค่าประจำหลักเป็นสิบ ถูกไหมล่ะ ถามค่าประจำหลักมันน่ะ ใช่หรือเปล่า แต่ถ้าถามว่าค่าของแปดนี้มีเท่าไหร่ ถ้าค่าของแปดตัวนี้มีค่าเป็นแปดสิบ ค่าของเลขแปดตัวนี้นะคะวางตำแหน่งนี้นะคะ ค่าของมันคือแปดสิบ แต่ตัวอะไรเป็นตัวบอกค่า ตัวที่บอกค่าของมันคือหลัก เพราะฉะนั้นถามว่าแปดมีค่าประจำหลักเป็นเท่าไหร่มีค่าประจำหลักเป็นสิบค่ะ ค่าประจำหลักของแปดนั้นในตำแหน่งที่มันวางนั้นเป็นสิบ อ้าวครูเอาอีกสักตัวหนึ่ง อ้าวครูใส่ชี้กำลังไว้ด้วยแต่ก็ไม่เป็นไร นะคะ มาดูอีกตัวหนึ่งข้อสองแปดตัวนี้มีค่าประจำหลักเป็นอะไร ฮ่าฮ่าฮ่า สิบกำลัง ลบสองดีมากค่ะ แปดตัวนี้มีค่าประจำหลักเป็นสิบยกกำลังลบสอง แต่ถ้าถามว่าแปดตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ จะบอกว่ามีค่าเป็นเศษแปดส่วนหนึ่งร้อย ค่าของมันนะคะ สำหรับแปดตัวนี้ ที่วางตรงนี้ตำแหน่งที่นี่ มีค่าของมันคือเศษแปดส่วนหนึ่งร้อยแต่ถามค่าประจำหลักคือใครสิบกำลังลบสอง ค่าประจำหลักของเขานะคะ เพราะฉะนั้นภาษาต่างๆตรงนี้นักเรียนต้องรู้อ้าวต่อเลยข้อสาม ไปดูข้อสามนะ จงหาว่า เจ็ด ในแต่ละข้อต่อไปนี้มีค่าเท่าไหร่ เจ็ด ในแต่ละข้อต่อไปนี้มีค่าเท่าไหร่ นะอย่างเช่นตัวนี้ เจ็ดตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ เศษเจ็ดส่วนสิบ หรือจะบอกว่ามีค่าเท่ากับเจ็ดคูณสิบยกกำลังลบหนึ่ง ค่าของมันนะคะ ตัวนี้ถามค่าของตัวเลขไม่ได้ถามค่าประจำหลัก เพราะฉะนั้นในความหมายของแต่ละคำที่ถามนักเรียนต้องรู้ความหมาย นะ ไม่ใช่ว่าเขาพูดอย่างนี้ผมไม่รู้เลยไม่เคยรู้จักเลยภาษาแบบนี้เลยตอบไม่ถูกอย่างนี้ไม่ได้นี่เป็นข้อตกลงเพราะครูบอกแล้วคณิตศาสตร์นี่ต้องยอมรับข้อตกลงกันก่อน ในสำนวนภาษาสัญลักษณ์ต่างๆของคณิตศาสตร์เป็นข้อตกลงที่นักเรียนต้องยอมรับ ก่อน ไม่ใช่พูดค่าประจำหลักเอ๊ะ มันพูดเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ ค่าของตัวเลข พูดเรื่องอะไรก็ไม่ได้ อย่างนี้เป็นค่าของตัวเลขโดดนะคะเลขโดดเจ็ดที่นำมาวางหลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง ถามว่าเจ็ดตัวนี้จะมีค่าอะไรเพราะในข้อสามโจทย์บอกจงหาว่า เจ็ดในแต่ละข้อต่อไปนี้มีค่าเท่าไหร่นะคะหรือจะเขียนให้ชัดก็ได้ เจ็ดตัวเนี้ยมีค่าไม่ถึงหนึ่งแค่เศษเจ็ดส่วนสิบ นักเรียนต้องรู้เลยว่าหลังจุดทศนิยมจะเป็นจำนวนที่ไม่ถึงหนึ่งนะคะมันจะไม่ถึงหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเจ็ดตัวนี้มีค่าเป็นเศษเจ็ดส่วนสิบก็อาจจะดูชัดขึ้นแต่ จะเขียนอยู่ในรูปเจ็ดคูณสิบยกกำลังลบหนึ่งก็ได้นั่นคือนักเรียนต้องรู้ความหมายนั่นเองนะคะเอาลองตัวต่อไปที่ครูเลือกสาม ข้อสาม เจ็ดตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเป็น เจ็ดเพราะอยู่หลักหน่วยนะ มีค่าเป็นเจ็ดหรือจะบอกว่าเป็นเจ็ดคูณสิบกำลังศูนย์ก็ได้ นะสิบกำลังศูนย์คือเท่าไหร่ หนึ่ง ถูกไหมเพราะฉะนั้น ผลลัพธ์จะเห็นออกมาชัดๆเลยก็ได้เพราะบอกว่ามีค่าเป็นเจ็ดง่าย เพราะคุ้นเคยว่าหลักหน่วยนั้นจะมีค่าลักษณะแบบนี้ นะคะเพราะฉะนั้นในกรณีของการพิจารณาค่าของมันเนี่ย เรามองดูค่าประจำหลักเสร็จแล้วเราก็ไปดูว่าผลที่ได้นั้นมันเป็นเท่าไหร่ นะหาค่าของมันด้วย การเรียนครั้งแรกเป็นข้อตกลงของภาษา นะคะ พูดทุกครั้งเลยเวลาเรียน ต้องยอมรับข้อตกลงก่อน เพราะอะไรเพราะเวลานำไปเรียนสื่อสารพูดเรื่อยๆจะได้รู้ว่ามันคือเท่าไหร่ ในคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นวิชาที่พูดเป็นภาษาสัญลักษณ์ เขียนเป็นสัญลักษณ์หมดเลย เพราะนั้นนักเรียนต้องรู้ความหมายของมันเพื่ออะไรเพื่อนำไปใช้ต่อ เวลาสื่อสารกันระหว่างครูกับเธอเนี่ย เวลาครูไม่ได้เขียนครูพูด นักเรียนต้องนึกมโนภาพชิ้นนั้นออก นะคะ นั่นเองถึงจะสื่อสารกันรู้เรื่องอ่ะต่อไป ไปดูอีกข้อหนึ่งโจทย์สั่งให้นักเรียนเขียนตัวเหล่านี้ในรูปทศนิยมคือข้อสี่ในคำสั่งข้อสี่นะคะ ตัวอย่างแบบฝึก ครูเลือกข้อห้า ข้อห้าโจทย์เขียนอยู่ในรูปแบบนี้ ข้อห้านะคะ ข้อห้าย่อยในข้อสี่ใหญ่ จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปทศนิยมอันไหนลองเขียนซิตัวนี้จะได้เท่าไหร่เนี่ย สามคูณสิบกำลังหนึ่งแสดงว่าสามอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่ ไอ้อยู่ในหลักอะไรขอโทษค่ะ อยู่หลักสิบ ถูกไหม เพราะมันบอกค่าประจำหลักไว้คูณสิบกำลังหนึ่งเพราะนั้นอยู่ในหลักสิบ เพราะฉะนั้นสามตัวนี้จะอยู่ในหลักสิบหลักหน่วยมีไหม คูณสิบกำลังศูนย์มีเปล่า ไม่มีแสดงว่าเป็นเลขอะไร เลขศูนย์ นะตัวนั้นเป็นกำลังหนึ่งนะคะต่อไปตัวนี้มันข้ามไปกำลังตรงนี้เลยเป็นกำลังลบหนึ่งเป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นจะออกมาสี่อยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ เศษหนึ่งส่วนสิบ เศษหนึ่งส่วนสิบกับตำแหน่งที่เท่าไหร่ ตำแหน่งที่หนึ่งจุด สี่ตัวนี้เป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ตำแหน่งที่สองมีไหม ไม่มีตำแหน่งที่สามมีไหม ไม่มีเพราะนั้นก็เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ เพราะมันกระโดดข้ามไปตำแหน่งที่สี่ เพราะฉะนั้นหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่สี่นี่คือการเขียนอยู่ในรูป ทศนิยมนักเรียนดูตามค่าประจำหลักของมันนะคะ ครูให้ตัวอย่างแบบฝึกทั้งหมดทุกข้อเลยมีสี่ข้อใหญ่ นะ นักเรียนทำทั้งหมดตัวอย่างแบบฝึกให้ไปหมดแล้วไปลองทำดูทำเหมือนเดิมนะคะ ทำแบบฝึกลงแล้วก็นำมาส่งครูตามข้อตกลงที่เหลือทำหมดเลยค่ะเอาละค่ะนักเรียนคะสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน